Dream and all the lights oh And oh as the bays oh keep counting on me, baby I really wanna make you mine oh I don't really care about oh นี่นี่ตอนนี、那个、้ใช、嗯、่ป、yeah. ่ะน่าจะใช่นะเนี่ยเข้านี่นั่นนี่ 然后还有水果。

รถไฟกใกล้จะถึงสถานีปลายทางสถานีนะครหลวงนิจจันทร์กาลูาปักตังนังให้ดูทาซือตะเข็บเนี่ยมโตผักหวานเถื่อนและผักกังใหยู่สภาพเดิมเมื่อกบนรถไฟไปถึงสถานีกรุณาลงรถไฟอย่างเป็นระเบียบเวลาออกจากรถไฟให้ระมัดระวังเพื่อป้องกันว่าห้ตกลงไปบนมาระหวา่างรถไฟเหล็กบนยืลนลอถ่านรถไฟซึ่งอาจจะได้หักบาดเจ็บ พวกเขาขอเสนอความขอบใจที่ทางสร้างบริการนางรถไฟที่จิงจูของบริษัททางรถไฟล้าจีนจำกัดในการเดินทางในครั้งนี้วังยังมีว่าจะได้พบกับทานในการเดินทางกับพวกเราอ,อีกในขั้นต่อไป Past every s t o n e cloud, raise a sunlight, raise a s u n